อืม ฮัลโหลครับ ครับผู้กอง อ๋อได้ครับ ครับรับทราบแล้วครับ จะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ ครับสวัสดีครับ
เออ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เรียนไอ้หนุ่มเอ้ยไอ้นกกระเรียนกับป้าก็เห็นอยู่ซ้ำนี่แหละจ้ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
โอ้ยป้าก็บ่ฮู้คือกันแหละจ้ะว่า เกิดอิหยังขึ้นจ้ะ
มันหายไปเหรอครับ
น่าจะหายไปค่ะ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันครับพอดีผมได้รับแจ้งมาว่า
ค่ะ
นกเรียนถูกลักลอบออกไปจากเขตสงวน
อ๋อค่ะค่ะ
ขอโทษนะครับ คุณใช่พนักงานที่นี่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าพอจะมีเวลาสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
พอดีว่าพวกผมได้รับข่าวมา ว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติที่เกิดขึ้น ไม่ทราบว่าผมจะขอดูกล้องวงจรปิดของที่นี่ได้ไหม
คือผมไม่มีอำนาจมากพอนะครับเดี๋ยวผมจะโทรหาผู้จัดการให้นะครับ
พนักงานคนนี้ดูมีพิรุธแปลกๆหลังจากนี้เดี๋ยวฉันจะติดตามพนักงานนั่นเองส่วนนายไปสืบหารอบๆนี้ก่อน
ใช่ ได้ครับ
ผู้อำนวยการอนุญาตให้ดูกล้องวงจรปิดแล้วครับ เดี๋ยวเชิญตามผมมาเลยนะครับ
บัส เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เรื่องอะไรพี่
อย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่อง
พี่อย่ามาพูดมั่วๆนะ ผมไปทำอะไรไว้
พี่น้องคู่นี้มีอะไรกันเหรอลูกทำไมเสียงดังไปถึงข้างล่างเลยมีอะไรกันเหรอไม่ค่อยพูดค่อยจากันอ่ะ
ก็น้องสิแม่ ไปทำคดีอะไรมาก็ไม่รู้
พี่อย่ามาพูดมั่วๆนะ ถ้าพี่ไม่มีหลักฐานนะ
หลักฐานเหรอ นี่ไง
เฮ้ยยังไงหลบอยู่นั่น
เอาเลยดีกว่ามั้งพี่ ผมว่า
จัดไปที่น้องชาย
ลุยเลยดีกว่าเรา
เฮ้ยมันไหนเฮ้ย นั่งลง ทำงานให้ใคร
ไม่ได้ทำงานให้ใครครับ
แล้วหนีทำไม
ตำรวจไล่ผมทำไมอ่ะ
ฉันเห็นแกมีพิรุธตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
ไม่พี่ผมเปล่าผมไม่ได้ทำ
ฉันเห็นคนในกล้องวงจรปิด มีแกและชายอีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่ผม
<laughs> โกหกเก่งดีนี่ งั้นไปโกหกต่อที่โรงพักแล้วกัน
ไม่พี่ไม่
ลุก
หลักฐานอะไรอะลูก มันคืออะไร
หลักฐานนี้ มันคือหลักฐานที่บ่งชี้ว่า บาสลักลอบสัตว์สงวนเอาไปขายครับแม่
ทำไงอะลูก อย่าให้น้องโดนจับนะช่วยน้องด้วยนะลูกนะ สงสารน้องนะ
ขอโทษครับแม่ แต่ว่า น้องได้เลือกเส้นทางของน้องแล้ว และคนผิดก็ต้องได้รับโทษด้วย
ไม่มีหนทางอะไรช่วยน้องเลยเหรอลูก
ขอโทษจริงๆครับแม่
ช่วยน้องหน่อยนะลูกนะ ช่วยน้องด้วยอย่าให้น้องต้องโดนจับนะลูก
ขอโทษจริงๆครับแม่ น้องเขาเลือกเส้นทางของน้องเขาแล้ว คนผิดก็ต้องยอมได้รับโทษครับ
ไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอลูก